ครับก็วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับท้ายดำให้กับอิเถิกของเรานะครับ ทุกคนครับพอดีตอนนี้มันเป็นท้ายแดงนะครับ ก็ชุดสีนี้ก็ใช้มาประมาณ ปีฝ่าแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแถบสติกเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มสปีดอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับท้ายดำให้กับอิเถิกของเรานะครับ ทุกคนครับพอดีตอนนี้มันเป็นท้ายแดงนะครับ ก็ชุดสีนี้ก็ใช้มาประมาณ ปีฝ่าแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแถบสติกเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนเราจะมาเปลี่ยนนะครับ พอดีว่าผมสั่งมาแล้วนะครับ ทุกคนนี่ เป็นชุดสีนะครับท้าย3ชิ้นนะครับ ทุกคนครับก็เป็นท้าย3ชิ้นนะครับ ผมก็สั่งมาจาก PM ชุดสีซิ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้ผมซื้อมาเต็มราคานะครับ ทุกคนครับชุดสีทุกคันตรงนี้ก็เป็นของ PM หมดเลยนะครับ นอกจากอีแดงผมทำเองนะครับ ก็มีหลายคนอยากให้ผมอัปเดต ดิมคันนี้นะครับ ทุกคนครับดิม125นะครับ ตอนนี้นะครับดิม125ไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนรอแค่ติดเครื่องทำเครื่องอย่างเดียวนะครับ ไม่มีงบอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีงบอยู่บอกเลยว่าไม่มีงบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำเครื่องนะครับ ติดหมดทุกอย่างเลยนะครับดีมกันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เบรกอะไรผมก็ไล่ไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนครับก็โอเคนะครับสำหรับดีมเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาดูชุดสีกันที่เราสั่งมานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าสีแดงแก้วท้ายดำนะครับ เป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันและเดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าสติกเกอร์เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ชิ้นแรกนะครับ ทุกคนอุดบริซี ดีมานะครับ ชิ้น สีดำนะครับ เยสมาว่ะนี่นะครับทุกคน เยสเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เยสเคนะครับ ไม่รู้มันจะเข้ากับรถผมหรือเปล่านะครับ เห็นปะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดสีสีดำเดี๋ยวมาแกะดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ สองฝั่งนะครับ แล้วก็มันจะมีปิดท้ายด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากสั่งแบบว่าสั่งแยกไม่อยากสั่งทั้งชุดสีอ่ะคือไปสั่งได้เลยนะครับ ที่พีเอ็มอ่ะคือ เขาคือผลิตเองเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นร้านขายอะไรที่มาขายชุดสีนะครับ เป็นร้านที่ สั่งได้นะครับแค่ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ ดูสีดำเดี๋ยวผมลุ้นมากเลยว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ ผมไม่เคยใส่สีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปิดท้ายนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้วยนะครับ ปิดท้ายตรงนี้เดี๋ยวก็ไม่ต้องให้ดูดีกว่ามันไม่มีอะไรนะครับ ปิดท้ายตรงนี้ก็ปกตินะครับผมนะครับ ปิดท้ายก็สีดำปกตินะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้วยนะครับทุกคนทั้งหมดนี้ผมซื้อมา800นะนี่3ชิ้นนี้แล้วก็สติกเกอร์800นะครับ ทุกคน ดู มันจะมีสติกเกอร์ ด้านหน้าด้วยนะครับ ดูประมาณนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน ชุดสีเก่าผมมันเป็นแดงแก้วทั้งชุดไงทุกคน ดู insert ได้ดูก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาแกะชุดสีออกกันนะครับทุกคนแกะชุดสีเก่าออกก่อนนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงเดี๋ยวมาเจอตอนแกะเสร็จนะครับ นะครับตอนนี้เราก็แกะชุดสีอันเก่าออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขันน็อตให้มันติดกันขันน็อตตัวนี้2ตัวนี้ให้มันติดกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันตอน เสร็จนะครับมาดูตัวนี้เลยนะครับน็อตผมก็ไม่มีด้วยว่ะ มีน้อยด้วยนะครับน็อตมีน้อยด้วยนะครับเราก็เอาชุดสีตัวนี้มานะครับแล้วก็เราก็ใส่ ท้ายดำเลยนะครับทุกคนว่ามันจะออกมาสวยปะผมว่าน่าจะ แก้วอยู่นะ มันเป็นแดงแก้วนะครับปกติสีตรงรุ่นของมันมันจะเป็นแดงสดนะครับทุกคน แดงสดแล้วก็ท้ายดำนะครับแต่ว่าตอนนี้ของผมมันเป็นแดงแก้วนะครับแดงแก้วท้ายดำนะครับ ไม่รู้มันจะออกมาสวยหรือว่ามันจะออกมา เละนะครับทุกคนต้องดูกันนะครับ ที่ผมสั่งท้ายดำมาคือมัน ชุดสีตัวนี้ผมว่ามันเก่าแล้วก็มันเชยไปแล้วนะครับทุกคน คือมัน ไม่สวยแล้วนะครับ พูดง่ายๆคือมันไม่เข้าตาผมแล้วนะครับทุกคน มันต้องแบบว่าต้องสุดอันใหม่นะครับทุกคนอันใหม่มันต้องสุดฝ่านะครับยาวไปหรือเปล่าวะยาวจัดไม่มีน็อตเลยวะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวน็อตก็จะจัดการเอาดูฝั่งนี้ก่อนนะ ดูฝั่งนี้ก่อน เย็ด เย็ดเค เป็นไงบ้างวะทุกคนฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับดูเป็นไงบ้าง เย็ดสวยปะ โอ้ รถดูแบบว่าทึบไปเลยนะครับทุกคนดูทึบจัดนะครับ เดี๋ยวผมคัดน็อตก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายเอานะ แดงท้ายดำมาว่ะเดี๋ยวใส่ครบเดี๋ยวให้ดูนะครับใส่ครบเดี๋ยวให้ดูโอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนยังแค่ติดสติกเกอร์นะครับยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ทีนะครับทุกคน ก็เป็นไงบ้างทุกคนมาดูรอบๆนะครับดูรอบๆได้เลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวให้ตากล้อง insert ได้ดูนะครับตากล้องเดินให้ดูตากล้องไม่ต้องเดินใกล้ใกล้มากนะเอาห่างๆแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูกันว่า สีแดงแก้วตัดดำเป็นยังไง ผมก็ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับเป็นสติกเกอร์ตัวเก่านะครับ นี่ครับเอาสติกเกอร์ออกนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ก็ออกด้วย จริงๆแล้วชุดสีผมก็ เก่ามากแล้วนะครับทุกคนนะครับก็รถก็ยังไม่ได้ล้างนะถ้าล้างมันน่าจะสวยกว่านี้นะครับทุกคนทุกคนแล้วก็ไปดูท่อฝั่งนู้นด้วยว่าท่อผมเอาเป็นสีดำหรือว่าสีเลดดีนะครับผมก็จะทำเป็นสีดำอยู่นะครับทุกคนว่าผมว่ามันไม่เข้ากันนะครับสำหรับสีเลดนะครับผมไม่ชอบนะครับสีชุบโครเมียมอ่ะไม่ใช่ท่อเลดนะแต่มันเป็นสีเงาไปดูฝั่งนู้นเป็นสีเงานะครับก็ ดูรวมๆดูทุกคนดูรวมๆไกลๆเลย ดู ผมว่าสีดำสวยกว่านะครับสีเงาผมว่ามันไม่เข้ากันนะครับถ้าสีดำอ่ะสวยจัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดสีตอนนู้นก็ไม่ต้องถามนะครับ ไม่ขายนะครับทุกคนครับขายไม่ขายนะครับ นี่มันแตกหมดแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนดูประมาณนี้ เย็ด ผมว่าสวยนะสีดำเนี่ยเดี๋ยวต้องติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์เสร็จเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ติดสติ๊กเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับก็มี ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้1ชิ้นแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นแล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนติดไม่ได้ใช้แป๊บอะไรเลยนะติดสดเลยนะครับทุกคนครับก็ทรงรถตอนนี้นะครับผมว่ามันไม่สวยอยู่นะครับที่มันไม่สวยก็เพราะเบาะนะครับเบาะร้ายเกินนะครับบอกเลยเบาะโคตรร้ายนะครับนี่เบาะร้ายมากนะครับพอเบาะออก เย็ดเข้แม่งสวยจัดนะครับแล้วก็ท่อนะครับทุกคนท่อผมก็ต้องทำสีดำนะครับสีนี้มันไม่เข้ากันนะครับผมเช็คดูแล้วนะครับแล้วก็เบาะนะครับใครสนใจสปอนเซอร์เบาะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับนี่ทรงก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับเห็นไหม ดูตรง เห็นไหมท้ายโคตรต่ำนะครับแต่ว่า มันต้องเปลี่ยนเบาะจริงๆนะครับเบาะไม่สวยเลยนะครับทุกคนครับเบาะอย่างเดียวนะครับที่ไม่สวยอยู่ตรงอื่นก็น่าจะได้แล้วนะครับนี่ เปลี่ยนเบาะนะครับใครสนใจสปอนเซอร์เบาะก็ทักมาได้เบาะเหมือนดีมโคตรสวยนะครับเบาะเหมือนดีมมันเข้าทรงนะครับมันเป็นยกขอบสวยๆนะครับทุกคนครับเบาะตัวนี้ผม ตัดนะครับตัด โครงของเบาะมันเองแล้วก็พอเบาะอันเก่ามาปาดนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเข้าทรงเท่าไหร่แล้วก็ที่ร้านนะครับผมลืมสั่งว่าเอาเบาะ ผ้าแบบด้านๆนะครับเขาทำผ้าเงามาให้นะครับ แบบว่าไม่สวยเลยนะครับผ้าเงาอ่ะนี่ ประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับ ท้ายดำนะครับสำหรับแปลงโฉมอิเถิกใหม่เป็นท้ายดำนะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าเป็นไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำสีท่อนะครับทุกคนลองคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยนะครับว่าสีท่อตัวเนี้ย เราต้องปัด ที่ชุบโครเมียมออกก่อนทั้งหมดหรือเปล่านะครับหรือว่ามันพ่นไปได้เลยผมน่าจะปัดที่ชุบโครเมียมออกก่อนนะครับเห็นไหมชุดสีมันจะเงานะครับปกติเขาจะชุบแป้งมาพอดีว่า ผมมีน้ำยาดีนะครับนี่น้ำยาของผมเองนะครับทุกคนครับผมกำลังไม่ใช่มาในรูปแบบ packing อย่างนี้นะครับผมจะทำเป็น packing อย่างนี้นะครับทุกคนครับ packing อย่างนี้นะครับทุกคนน้ำยาขัดยางดำน้ำยาเคลือบชุดสีนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมกำลัง ทดลองอยู่ว่ามันใช้ดีหรือเปล่านะครับกำลังทดลองใช้อยู่ตอนนี้นะครับทุกคนครับกำลังทดลองใช้ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ ผม ผสมเองทุกอย่างนะครับทำเองทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้ซื้อสูตรเขามานะครับผสมเองนะครับบอกเลยตอนนี้นะครับ สีก็น่าผมจะทำเป็นสีฟ้านะครับทุกคนครับน้ำยาเป็นสีฟ้านะครับแต่ว่าตอนนี้คือเป็นทดลองเอาสีอะไรไปก่อนก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นสูตรทดลองนะครับตอนนี้คือ ผมยังไม่พอใจความเงาแต่ว่ามันก็เงามากแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมอยากให้มันเงาไปมากกว่านี้นะครับทุกคน ส่วนยางดำนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะครับผมก็แอบเปิดตัวนิดนึงเป็น นี่จะเป็น Black Speed นะครับชื่อน้ำยาของผม Black Speed นะครับคือน้ำยาเคลือบยางดำนะครับส่วน น้ำยาเคลือบสีก็เป็น Wax Speed นะครับนี่สติกเกอร์อะไรผมก็สั่งกันหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้รอแค่ ผมคิดค้นน้ำยาออกมาสำเร็จนะครับคือมันใช้ได้อะไรผมก็จะมาขายนะครับเห็นไหมนี่สติกเกอร์อะไรผมก็พิมพ์มาเลยเห็นไหม Wax Speed นะครับตัวนี้ก็คือเป็น Wax Speed นะครับแล้วก็ส่วนน้ำยายางดำก็ Black Speed นะครับก็ ฝากทุกคนอุดหนุนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ทุนก้อนสุดท้ายแล้วจะเอาไปลงกับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ของผมนะครับ บอกเลยว่า2ขวดผมขายแค่100 บาทแถมฟองน้ำ1อันนะครับดูฟองน้ำผมก็ยังหนาเลย เดี๋ยวให้ดู ฟองน้ำผมก็ยังหนาเลยนะครับทุกคนครับแบบหนาเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าตัวละ10 กว่าบาทนะครับตัวเนี้ย แถมไปเลยนะครับนี่ แล้วก็2ขวดแค่100 บาทขวดละ69 บาทนะครับทุกคนก็สามารถอุดหนุนกันได้แต่ว่ายังไม่เปิดตัวนะเดี๋ยว ผมเปิดตัวขายวันไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับแล้วก็ทุกคนช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ ช่วงโปรช่วงแรกก็จะแถมตัวนี้ไปด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากช่วงโปรไปผมก็จะไม่แถมตัวนี้อีกนะครับเพราะว่า มันได้กำไรน้อยนะครับทุกคนได้กำไรน้อยจริงๆนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็แค่มาแปลงโฉมอิเถิกนะครับเป็นท้ายดำเฉยๆนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปนะครับสวัสดีก็ สวัสดีครับ